กางแผนรับมือกำแพงภาษีทรัมป์วัดฝีมือทีมกุนซือใหญ่รอดหรือร่วงเขย่ากันรุนแรงสำหรับกำแพงภาษีโดนัลด์ทรัมป์หลังประกาศนโยบายภาษีต่างตอบแทนในหลายประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าด้วยและเริ่มวันที่ 9 เมษายน 2568 แล้วส่งผลให้ประเทศไทยโดนภาษีถึงร้อยละ 36 ทำงานเข้ารัฐบาลนายกอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ต้องเร่งแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนท่ามกลางแรงกดดันจากทุกฝ่ายพุ่งเป้ามาที่ตัวผู้นำรัฐบาลโดยเฉพาะฟากฝ่ายค้านที่ออกมากดดันรายวันว่าการแก้ไขปัญหาของนายกอิ๊งช้าเกินไปทั้งที่ก่อนหน้านี้มีเสียงสะท้อนจากนักวิชาการและนักวิเคราะห์ต่างๆได้ออกมาเตือนล่วงหน้าแล้วว่าไทยอยู่ในกลุ่มประเทศเสี่ยงที่จะถูกมาตรการทางภาษีนี้ด้านนายกอิ๊งหลังถูกจี้ก็ออกมายืนยันไม่ได้นิ่งเฉยรัฐบาลได้ตั้งคณะทำงานในเรื่องนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2568 และมีการหารือกับภาคเอกชนรวมทั้งตัวแทนของสหรัฐถึงข้อเสนออย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการมาโดยตลอดพร้อมออกแถลงการท่าทีของประเทศไทยกับนโยบายการค้าของสหรัฐอเมริกาโดยยืนยันจะมีมาตรการเยียวยาเร่งด่วนในระยะสั้นและระยะยาวเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้ง SME และอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบมีการเร่งขยายตลาดส่งออกใหม่ๆอีกทั้งยังจะเป็นการกระจายความเสี่ยงของภาคธุรกิจไทยที่มุ่งมั่นจะเจรจาการค้าในการเปิดตลาดใหม่ๆในตะวันออกกลางยุโรปและอินเดียโดยจะเร่งเจรจาการค้า FTA ให้เร็วยิ่งขึ้นและล่าสุดในวันที่ 8 เมษายนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกเรียกประชุมหารือมาตรการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกาโดยมีทีมขุนคลังและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงรวมถึงทีมคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐอเมริกาที่ประกอบไปด้วยนายพันศักดิ์ บุญยรัตน์ประธานที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนายสุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนายวุฒิไกรลีวิรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์นายนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนายฉันทานนท์วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนางสาวโชติมาเอี่ยวสวัสดิกุลอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนางสาวใจไทยอุปการนิติเกษตรรองอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้นางขวัญนภาผิวนินนักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญและนายโอมบูเขียวคณะทำงานประธานที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ภายหลังการหารือประมาณ1ชั่วโมงครึ่งได้ผลสรุป5ข้อสำคัญในการไปหารือกับสหรัฐดังนี้ ประเด็นที่ 1 การหาโอกาสจากการนำเข้าพืชผลทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์จากสัตว์จากสหรัฐเพิ่มขึ้นเพื่อลดปัญหาการขาดดุลทางการค้าเช่นการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของสหรัฐเข้ามาผลิตเป็นอาหารสัตว์เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบในประเทศและการนำเข้าเครื่องในสัตว์มาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าและการส่งออกประเด็นที่ 2 การผ่อนคลายการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐโดยบริการจัดการด้านภาษีเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคและการนำเข้าสินค้าต่างๆที่มีอยู่กว่า100รายการจะดำเนินการตามโควต้าที่มีอยู่ในปัจจุบันประเด็นที่ 3 การแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้า ผ่านการลดขั้นตอนที่นอกเหนือจากมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี หรือ non-tariff barrier ที่เป็นอุปสรรคต่อการค้า ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยมีกฎระเบียบขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องเร่งแก้ไขทั้งหมด ประเด็นที่ 4 การตรวจสอบคัดกรองสินค้าป้องกันการหลบเลี่ยงภาษีของสหรัฐจากประเทศอื่นๆ โดยจะมีการออกใบรับรองต้นถิ่นกำเนิดสินค้าให้รอบคอบมากขึ้น เพื่อป้องกันสินค้าที่ใช้ในประเทศไทยเป็นทางผ่านให้น้อยที่สุด และประเด็นที่ 5 การหาโอกาสในการลงทุนในสหรัฐ เช่น การพิจารณาลงทุนด้านการขนส่งในแหล่งก๊าซธรรมชาติของสหรัฐใน阿拉สกา หรือการลงทุนแปรรูปสินค้าเกษตรในสหรัฐ และจากมาตรการทั้งหมดนี้ นายกอิงเน้นย้ำต้องให้ไทยเกิดประโยชน์มากที่สุดกับการเจรจาครั้งนี้ด้วย ส่วนทีมที่จะไปเจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ USTR นั้น ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่นายกอิงตามที่หลายฝ่ายเคยคาดหวังไว้ แต่ที่ส่งนายพิชัยชุนหวชิระนำทัพไปพูดคุยแทน พร้อมด้วยนายพิชัยนริตพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ส่วนคณะที่จะร่วมทีมไปเจรจาเพิ่มเติม อยู่ระหว่างคัดเลือกตัวบุคคลที่เหมาะสม ซึ่งคาดว่าจะมีนายวุฒิไกรลีวิรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ติดหนึ่งในคณะร่วมทีมไปด้วยอีกคน ส่วนวันเดินทางไปเจรจากับสหรัฐยังไม่ได้กำหนดแต่จะในเร็วนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม การดำเนินการมาตรการทั้งหมดนี้หัวหน้าทีมเจรจาของไทย ยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้ทำเพราะสหรัฐยื่นข้อเสนอโหดมาขู่ อยากให้มั่นใจวิธีการแก้ไขปัญหาของประเทศไทย ผ่านการที่เราคิดอยู่เสมอ ผ่านการแก้ปัญหาแบบวินวิน คือดีทั้งสหรัฐและดีทั้งไทย พร้อมถือโอกาสยกระดับการทำงานของไทย และการผลิตของไทยให้เกิดความเชื่อมโยงมากขึ้น ขณะที่นายกอิงย้ำในวงประชุมว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวางยุทธศาสตร์และมาตรการต่างๆ ต้องรู้เขาและรู้เรา เพราะวันนี้เห็นรูปแบบการตอบโต้และการรับมือนโยบายทรัมป์จากประเทศต่างๆ ว่ามีอะไรบ้าง และยังเห็นการเคลื่อนไหวตอบโต้ของประชาชนภายในสหรัฐ ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้ ดังนั้นยุทธศาสตร์และกระบวนการทำงานของรัฐบาลต้องทั้งเร็วและแม่นยำ ส่วนขั้นตอนต่อไปรัฐบาลงัดทั้งยุทธศาสตร์และแนวทางพร้อมแล้วสำหรับไปเจรจาต่อรองกับสหรัฐ ก็เหลือแค่รอคิวบินพบผู้แทนการค้ามากัน ที่ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเร็ววันนี้หรือไม่